ปิดท้ายสักหน่อย อ่าฟังเสียง อ่าเพื่อเป็นการบั่นลดทอนความรู้สึกว่า อ่ามันจะมีอยู่ คือ มีพรรคเดียวเท่านั้นแหละที่จะมีข้อหาเนี่ย อันนี้ผมเคยวิเคราะห์มาสิบปียี่สิบปีแล้ว
อือฮึ
พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เวลาเกิดอะไรขึ้นทักษิณซื้อไปแล้ว อาจจะไปเกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาชนมันจะไม่มีคำว่าซื้อไป อ้าวน้องมันเป็นประโยคทองเลยมีชื่อทักษิณปุ๊บใครออกไปนิดนึงทักษิณซื้อไปแล้วนั่นน่ะ แง่เลยเอ๊ะเขาซื้อเราไปหรือยัง ฮะ หรือยังไงอ้าวมันมีพรรคเดียวน้อง สังเกตดูเถอะเคยมีคำนี้เหรอ อ่าประชาธิปัตย์ซื้อไปแล้ว ไม่มี ฮะยิ่งพรรคประชาชนยิ่งไม่มีเลยพรรคนี้มีแต่ข่าวร้อนเงิน รับบริจาคกันวุ่นวายเลย น้องนึกออกใช่ไหม อ่าเพื่อผ่อนคลายเพื่อ balance ไปฟังเสียงคุณไหมสักนิดหนึ่งไหม
เออ ค่ะ
อ่าช่วงที่เมื่อวานถึงขนาดตัดพ้อต่อว่ามันมีคลิปตอนที่ออกมาแล้วมีความรู้สึกแบบ ไปตกลงมาได้ยังไงหมุนตัวเนี่ยอยู่ในห้องอ่ะก่อนจะสัมภาษณ์อ่ะ
เคือง เออ ดิฉันเคืองเลย
มีคลิปหนึ่งตอนหมุนตัวเองไม่เห็นเหรอ
เคืองคนที่ ไป ไปเจรจา
ไปตกลงมาได้ยังไงแปดโมงเช้าถึงตีห้าครึ่ง อ่ะสั่งการ อ่ะที่นอนหมอนมุ้งอยู่ไหนมีอีกช็อตหนึ่งนักข่าวส่งมาหมุนตัวเลยนี่จะทำยังไงดีจะทำยังไงดี เอาไปดูเถอะ หามหาที่นอนหมอนมุ้งนั่นน่ะ
ได้เลย ไม่อยากได้เลยค่ะ แต่ว่าเขาให้เขาไม่ยอมขยายเป็นสามวันอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
อืม แล้วต้องเตรียมอะไรเงี้ยต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ฮะ ก็ต้องมีเต็นท์นะคะผ้าห่ม มุ้งหมอนนะคะ ยุงเยอะสภานี้ยุงเยอะนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะจะมีอยู่แต่เฉพาะห้องของประธานคณะกรรมาธิการเนาะเดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปเวียนกันใช้ในการอาบน้ำแต่งตัวนอนนะคะ เตรียมชุดนอนมาด้วยมานอนค้างที่สภากัน หรือถ้ามีรายการไหนออกเช้าๆอย่างเช่นเรื่องเล่าเช้านี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวอภิปรายเสร็จตอนตีห้าครึ่งก็ขับรถไปออกรายการต่อได้เลย แวะแวะตักบาตรแป๊บนึงเลย นายกกลับไปหาลูกตั้งแต่ตอนเย็น แต่ว่าดูทางบ้าน เขาจะ work life balance ที่มีแต่นายกกับเราไม่มี
ท่านผู้ชม เออนี่ไง เอามาเลยนะวันนั้นตีห้าครึ่ง เสร็จอภิปรายมาเลย
ใส่บาตรก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา
ทำไมต้องอุทิศส่วนกุศลให้ใครเหรออภิปรายเสร็จ มีเหตุอะไร มีเหตุจำเป็นต้องอุทิศกุศลด่วนเหรอ ฮะ
เออ
นี่เป็นยังไง อ่ะจริงๆคุณศิริกัญญาเนี่ยเมื่อวานนี้ไปพูดอีกทีถึงเรื่องเกี่ยวกับ ซื้อหนี้นะ
อืม
อ่าไปฟังดูก็ได้
ค่ะ
เจ้าตัวก็ไล่เรียงรายละเอียดเหมือนกับไปคิดอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มาตอบเมื่อวานนี้หลังจากพูดคุยเฉพาะกิจเฉพาะหน้าไปกับเราในวันก่อนเนี่ยถูกไหมนี่แสดงให้เห็นถึงเลยว่ามีอะไรนึกอะไรไม่ออกบอกศิริกัญญา
ก็ไม่ไม่ตรงแน่นอนถามว่าทำตรงนี้เนี่ยใครสบายตัวสุดก็คือแบงก์พาณิชย์นะคะแบงก์พาณิชย์เนี่ยจะได้มีโอกาสที่จะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่อนเอ่อเอ่อเคลียร์พอร์ตตัวเองที่มันมีหนี้เน่าเยอะๆนะคะอาจจะได้ในราคาที่สูงกว่าปกติก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆเขาก็มีการซื้อขายหนี้กันอยู่เป็นปกติแล้วแต่ว่าตอนนี้บริษัทบริหารหนี้ก็ไม่อยากได้เพราะว่ารับไปเนี่ยก็ไปหาหาเงินหารายได้ไม่ได้อยู่ดีคนก็ยังไม่คืนหนี้อยู่ดีถ้าถามว่ามันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นมาเลยไหมมันยังต้องทำอีกหลายเรื่องเพราะว่าเรื่องหัวใจสำคัญก็คือว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยมันไม่ดีสุดท้ายถึง เอ็น พี แอล ลดลงที่แบงค์นะคะแบงค์ก็ยังไม่ปล่อยกู้คนใหม่อยู่ดีเพราะว่าเขาก็เห็นว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยมีแต่ต่ำเตี้ยลงไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่กล้าที่จะปล่อยกู้เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้เงินคืนดิฉันไม่แน่ใจว่าคุณพิชัยเนี่ยยืนยันขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าสัมภาษณ์ตอนเช้าแกก็ยังบอกว่ามีความเป็นไปได้และมีความเป็นไปไม่ได้อยู่นะคะดูแบ่งรับแบ่งสู้เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่ รับนโยบายมาแล้วนะคะแล้วก็พอ ทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จเนี่ยแกก็เสียเครดิตไปเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีเรื่องตอนที่มีโดนโจมตีเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มต้นคิดไอเดียก็มาจากคุณทักษิณเช่นเดียวกันส่วนคนที่ยังมั่นใจนะคะว่าทำได้แน่นอนก็คือเป็นรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ซึ่งอาจจะยังไม่เข็ดกับการที่ ออกมาพูดกลับไปกลับมาหลายรอบนะจากโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต อันนี้ฉันคิดว่าก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะซ้ำรอย ดิจิทัลวอลเล็ต หรือไม่นะคะ ความเสียหายเนี่ยมันอาจจะมากกว่าอย่าง
อ้าวนี่ เกรงว่าจะซ้ำรอยดิจิทัลวอลเล็ต เห็นไหม อ่าก็ยังมีประเด็นเรื่องนี้มีโอกาสไว้คุยกัน อ่าผมยกตัวอย่างไปเนี่ยเป็นประเด็นลดอ่าเขาเรียกนะมีสีสันสักนิดหน่อย อาจจะเห็นเลย อ่านี่ แค่กราฟิกฉากหลังก็ส้มแล้ว อ่าย้อนไปดูยี่สิบห้าปีก่อนก็สีเนี้ย อัธนาธรรู้สึกจะสองขวบมั้ง หรือประมาณสิบขวบ ยี่สิบห้าปีก่อนที่เรื่องเล่าเช้านี้เกิดก็สีเนี้ย
<chuckles>
<laughs> ขำๆเอามันเป็นสีสันของการนำเสนอเข้าใจใช่ไหม <laughs> ไหน เออนี่ดูคุณไหมผอมไปนะ
ผอมลงเหรอคะอยากจะเตรียมตัวอภิปรายหนัก
ใช่ ฮะ แล้วตอนนี้พรรคประชาชนไอติมก็เห็นว่าน้ำหนักลดไปเยอะนะ
เออคุณไอติมวันก่อนเห็นในสภาดูผอมค่ะ
ใช่ไหม
ไม่รู้ตั้งใจลดหรือว่าผอมผอมเพราะว่ายุ่ง
<laughs> ไหน อ่าไหนปั่นปั่น
อันนี้คุณผู้ชมบอกแล้วว่า
อ่า อะไรนะ
ตลกคุณผู้ชม
เออนี่ตอนแรกจะทำเสื้อนะ อ่าจริงๆเลยนะกะจะทำสีเสื้อรายการอ่ะ
อ่ะนี่ไง
จะทำสีน้ำเงินส้ม
อืม
อ่าสุดท้าย ไม่ อุดรอีกอะ บันเย็นนี่แหละ อันนี้ถือว่าการสนับสนุนพรรคชาติไทยพัฒนา
สควิดเกม
คุณท็อป คุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชา
หรือเราเป็นเป็นผู้คุมใน Squid Game
นี่ อันนี้ไม่ เป็นไรเขาไม่ได้เป็นพรรคขั้ว
คุณคุณท็อป
ใช่ไหม
สีนี้เลย
อ่าน้องท็อป
สีนี้เลยเป๊ะเลยค่ะ
ไม่เกี่ยว อันเนี้ย อันนี้ใส่มายั่วยวนนิดหน่อยเพราะไม่ใช่ของเรา ของ Mitsubishi Rally Art
อ่า อันนี้แรลลี่แรลลี่
เห็นไหม นี่ อ่าเป็นสีที่คงไม่คาดคิดว่าหลังจากนี้ไปสองสีนี้จะไม่สามารถจะมารวมกันได้อีกแล้ว
ส้มแดงค่ะของพี่ยุทธเนี่ยได้ไหมทำเสื้อสีนี้ได้ไหมคะ
ฮะ ไหน
เสื้อสวยเห็นไหมคุณผู้ชมยังอยากได้เลย
นี่ไงเห็นไหม
เออ อันนี้สีมันจะจางหน่อยจริงๆอันนี้สีแดงเลยนะคะแดงเลย
แดงเลย
อันนี้มันโดนแสง
นี่เห็นไหม
มันคือส้มแดงเลยค่ะ
อืม เป็นยังไง เออหาว่าปั่นใหญ่แล้วตอนนี้อ้าวข่าวมันต้องมีความบันเทิง อ่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยคือผมกะแล้วไปแล้วก็โดนอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องที่เดินทางไปอ่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปต่อว่าต่อขานใครเลยนะเพราะมันเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ที่เขาเลือกออกมาเหมือนกับว่ากลุ่มออนไลน์รู้สึกจะเป็นช่องเจ็ดออนไลน์ไหม
มีข่าวสดอะไหม
ช่องเจ็ดออนไลน์แล้วก็จะมี
ช่องเจ็ดไปแบบออนไลน์
เอ่อถ้าหนังสือพิมพ์เนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจนะข่าวสดไหม
มีข่าวสดไหมเห็นมีข่าวสด
คือมันจะเหมือนเป็นปีกๆอ่ะ อาจารย์นี้เราก็ไม่รู้ขั้นตอนเขาคัดเลือกกันยังไงเราก็ไม่รู้ไง ไหน